ผมเพิ่งมาเล่นเลยนะตัวเนี้ย <laughs> ได้ลอง test skill ไปบ้างอะแต่ว่า ยังไม่ค่อยมั่นใจเลย เคลียร์พื้นที่ไปก่อนครับ เคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมด ป่านนี้น่าจะได้อยู่มั้ง มั้งเอ้ย มีคนมาเปิดประตูด้วย น้องเจนวะ น้องเจนเปิดประตู <laughs> มุดโหท่อเลย ตัวนี้มันเดินแค่สองเองอ่ะ ผมเดินตามไม่ทันอ่ะ มันเดินตาม มันเดินเท่าผีพายเลยอ่ะ คือแบบเดินแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก น้องปุกปุยก็เดินต๊อกแต๊ก เดินแบบตุ้มนุ่ม โอ้ย คนอยู่เยอะจัง ผมเดินติดด้วย ตัวมันใหญ่แล้วมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ ผมไล่สุดก่อนแล้วกันนะ เขาดิอาจมาเปิดประตูผมมา ผมไม่ชอบ เปิดกล่องด้วย เอาจัด นี่ ไม่โดน น่าจะโดนมั้ง เออ หนึ่งทีไปก่อน แต่กว่าจะโดนก็แบบบัตรลัดสิบอะ น่าจะโดดได้ทีนึง เฮ้ย เข้าตู้ นี่ไง ไม่โดนเหรอ เขาออกตู้ทันเหรอเมื่อกี้ เอาบัตรลัดผมไม่หายด้วย เขาออกตู้ทันเหรอ เฮ้ย เขาออกทันได้ไงวะน่ะ ไปไหนแล้ว โอ้ฉีกไปนู่นแล้วอะ ฉีกไปไกลเลย มียาด้วยครับตรงนี้ หน้าแดงแล้วอะ เออ หนึ่งที ผมน่าจะโดดเหรอเมื่อกี้ ถ้าโดดน่าจะแบบแรงกว่านี้ ถ้าเขาโดดอีกรอบนี่เขาจะฉีดยาทันปะ ผมเดินแค่สองเองอะ ไม่โดด เอ๊ะ เอ้ย สวน สวยแล้วอะ ฉีดยาทันแน่เลย ผมหอนก่อน ทันปะเนี่ย เอ้ย ไม่ทัน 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 เขาไม่ฉีด เขาไม่ฉีด เออ ทนทานแตก มีคนทนทานแตก โดดไม่ถึง ไปยันเลยเนี่ย สตามิน่าน่าจะหมดมั้ง ฉีกไปแล้วครับ เขาโดดไม่ได้เนี่ย เขาน่าจะไม่ได้ฉีดยาแล้วแหละ ไล่นานเหมือนกันนะ ตรงๆตัวนี้ เออ ไปก่อนทีนึง ไม่เอานะ หรอ เอ้ย <laughs> ผมเพิ่งโดดไปเมื่อกี้ เขาออกมาเฉยเลย ตีมยังไงอะเราอะ เออ โดนเต็มหัวเลย เข้าตู้อะ เอ้ย ไม่โดนเหรอ โอเค โดนละ ไปเดี๋ยวผมโดดทางยาวนี่แหละ เออ คำราม เกี้ยวกาด <laughs> เขาโดดเลยฮะ ผมไม่อยากให้เขาฉีดยาผมดักทางนี้เลยเขาได้ชุบไม่ได้ฉีดไม่ได้ เหมือนจะเอายาไปแล้วนะหรือเปล่ายาหายไปแล้ว รามอะดักหน้าดักหน้าขึ้นโบสถ์กลางมันอะเออขึ้นไปแล้ว เขาได้เอายามาปะยามันหายไปไหนอะ ใช้ไปแล้วเหรอ ใครใช้วะน่ะ ตึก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  โหชุบอย่างไวเลย ผมซ้ำแล้วกันนะ ไม่มีในขวัญเลยเปิดประตูเราอะ วิ่งมาเปิดประตูอย่างนั้นเหรอ เจ้ากล้าวิ่งมาเปิดประตูอย่างนั้นเหรอ <laughs> ตัวมันใหญ่อะกว่าผีตัวอื่นเอ๊ะ ผมโดนสวนแล้วผมไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้อ๋อโดนตัดเฟสด้วย เขาจงใจตัดคำรามผมไม่นะ นี่ เขาตีก็ได้ปะ ไม่ตายเหมือนกันใช้ยาไปแล้วด้วยนะ ไอ้เจ้าหมอนี่ โอ้ยผม ไม่ถึงอะแขนน้องสั้น น้องตัวใหญ่น้องตัวใหญ่วิ่งช้า อือไม่โดน ไอ้โดนนี่หว่า หน้าแดงกันเลยทีเดียว เออ หนึ่งคิว ห้านาทีอยู่เลยเหรอ เฮ้ยได้ไวอะเนี่ย น้องปุกปุยเฮ้ยอย่าใช้ยานี่เนี่ยกูไปก่อนใช้เสร็จด้วยวะ ขวัญไม่ถึงอะแขนสั้น ตอกแตกตุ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 ก เหมือนตัวนี้บัตรลัดมันจะขึ้นไวปะใช่ปะ What ไม่โดนอะไรวะน่ะ เออจะขัดเฟสเหรอครับ ไม่โดน ไม่โดนซะที่ไหนล่ะก็กว่าจะโดน เฮ้ย stamina เขาหมดน่าจะได้อีกทีหนึ่งปะ ขออีกนิดหนึ่งแล้วกัน บอกเลยยังไงอะเราอะฮะฮะเออ ตายนะตายนะตายนะไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น อย่าเด้ออย่าเด้อบอกเลย ว่าให้เด่นดอก เฮ้ยเขา กล้าเปิดกล่องอย่างนั้นเหรอ โอ้ยติดพยัน กรีดร้องแล้วครับผมบอกเลยผมกรีดร้องแล้วจังหวะนี้ เอ๊ะเอาไม่เอ้า ยืนนิ่งๆตีเลย ตีไม่โดนใช่ไหมยืนนิ่งตีเลย เขาไม่อยู่นี่เหรอ ไปดูนะฮะน้องนิพาว่ะ เหลือน้องนิพากับนายาม น้องตะนอยตะนิดมีฤทธิ์น่าดู ผมเอาน้องนิพาก่อนนะเหมือนเขาจะเป็นตัวจี๊ด เขาดูเป็นตัวจี๊ดดิ เออ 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 อะไรของเองฮะคำรามแล้วนะ ผมเปลี่ยนละ ย่อเหรอ ย่อเหรอเราอะ ย่อไงงั้นเหรอ <laughs> โดน โดน บอกเลยว่าโดน โดนบัลล่ะ โดนบัลล่ะ ตอนนี้ผม ผมเนี่ย ขวัญไม่โดน กว่าจะโดนในบ้าเอ้ย ต้องเล็งเลย โดดลงไปเลยฮะ ปุบปุยน้องปุบปุย น้องวิ่งช้า ตอนวิ่งปกติเนี่ย แต่มันก็เล่นมันอยู่นะ ถ้าแบบ ถ้ามันไล่ๆ แต่พอมันโดนจุกเด็กปุ๊บมันก็แบบ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เออ คำรามนะครับ เออ ขวัญซ้ำด้วย บอกเลย damage แบบสองต่อ double ตีไป ขอตีผมหน่อย ชิบ ไม่โดนว่ะ เฮ้ย ทนทานแตก มีคนทนทานแตก โดดตายปะน่ะ ไม่ตาย มีท่าลง ชิบหายแล้ว ไปไหนแล้วนี่อ่ะ ชุบปะ ไม่ชุบ วิ่งไปนู่นละ ฉีกไปไกลจ้ะ ถ้าจะโดดไม่ได้แล้วด้วย ทนทานเขาแตกอ่ะ ผมคำรามแล้วแล้วกัน สูญสิ้นความหวัง ตีกระโดดจากข้างล่างขึ้นข้างบน กระโดดไกลมากเลยนะ ตอนแบบคำรามแบบ กา งา <laughs>